ไปนั่งที่ขนมปังค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ขนมปังค่ะ ตรงนี้เป็นที่คนขับค่ะ เก่งมากค่ะขนมปัง เก่งมากค่ะ เดี๋ยวไปหาคุณหมอกันค่ะ
ไหนดูหน่อยลูกมาไหนก้นให้หมอนะไหนดูสิ
ขนมปังเก่งมากค่ะ ให้คุณหมอวัดไข้หน่อยนะคะ
นิ่งจังเลย
ขนมปังแบบตัวรุมๆอย่างเดียวอะค่ะ อย่างอื่นไม่มีอาการอะไรอะค่ะ
ครับผม
กินอาหารได้ปกติอะค่ะ
อืม ก็ปกติเราจะมีการวัดไข้นะครับก็จะมีเครื่องวัดเป็นประหลอดหรือเป็นเครื่องดิจิตอลวัดเป็นหน่วยเป็นฟาเรนไฮต์นะครับผม
อ๋อ มาพบคุณหมอก็ดีเลยค่ะ มีเครื่องวัดไข้ เป็นแบบว่าเป็นมีเครื่องให้รู้เลยอะค่ะ
อืมแต่ถ้าที่ประหลอดที่เราวัดตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่101.6ฟาเรนไฮต์นะครับผม
อ๋อค่ะ
คืออุณหภูมิปกติของน้องน้องหมาเนี่ยจะอยู่ที่100 ถึง 102ฟาเรนไฮต์นะครับผม
อ๋อค่ะ อย่างนี้เรียกว่าขนมปังเนี่ยอุณหภูมิยังปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ยังปกติอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งคือใช้วัดที่บริเวณใบหู เราก็ไม่ต้องไปจิ้มจิ้มที่ก้นเราเดี๋ยวนี้เราก็มีวัดที่ใบหูได้
อ๋อคุณหมอมีเครื่องวัดเป็นแบบว่าเหมือนคนเลยนะคะ
ใช่ครับผมอือฮึ
แป๊บเดียวเอง
ใช่ไม่มีไข้นะครับผม
แล้วเครื่องขึ้นตัวเลขเป็นยังไงคะ
ก็ขึ้นที่100นะครับผม
อ๋อ ก็ใกล้เคียงกับค่ะ
ครับอือฮึ
สบายเลยขนมปังไม่มีอะไรค่ะขนมปังปกติค่ะ
ปกติครับผมอือฮึ
หน้าตาไม่ต้องกังวลนะคะ
<laughs>
เออทีนี้ตรง ผิวพรรณของขนมปัง เอ๊ะเดี๋ยวคุณหมอดูจมูกนิดนึงค่ะ
อื ม
จมูกมีน้ำ
เป็นไงฮะ อื
เมื่อกี้นี้
มมีชุ่มๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้นั่งรถแอร์มา แต่ว่า
อืม
ก็เปิดหน้าต่างให้ขนมปังออกไป ข้างนอกด้วยนะคะ
อ๋อให้โผล่หน้าออกไปข้างนอกใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อืม ปกติถ้าจมูกชุ่มๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลย ปกติผิวของจมูกควรจะต้องชุ่มชื้นอยู่ตลอด ไม่เปียกเกินไปหมายถึงว่าไม่มี น้ำมูกใสไหล หยดหรือว่าเป็นพวกน้ำมูกเขียวไหลออกมาอย่างเงี้ยฮะหรือถ้าจมูกแห้งเกินไปก็ถือว่าไม่ดี
ค่ะ
เราอาจจะใช้วัสลีนทาช่วยเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นได้อย่างเงี้ย
ค่ะแต่เขามีการเลียจมูกด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ อย่างนี้อาจจะเป็นเพราะนั่งรถแอร์มาอะไรอย่างนี้เกี่ยวด้วยไหมคะ
ใช่ครับ เกี่ยวฮะเกี่ยว
มันน่าจะอยู่ในอุณหภูมิปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยค่ะคือน้องเนี่ยมีอาการแบบว่าพอจับตรงพุงแล้วเนี่ยจะร้อนๆหน่อยเนี่ยก็เลยให้ดื่มน้ำ
อืม
คุณหมอว่า เวลาเราพบสุนัขที่แบบว่ามีอุณหภูมิที่ตัวสูงๆเนี่ย
อืม
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยควรจะเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับปกติเนี่ยเราจะใช้ตัวเครื่องมือใช้ในการวัดเพื่อดูว่ามีไข้ไหมอุณหภูมิจะต้องเกิน102ฟาเรนไฮต์ขึ้นไป ถ้าเราเจอว่าอุณหภูมิเกิน102ขึ้นไปเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือการใช้เช็ดตัวนะครับผม
ค่ะ
ใช้ ผ้าชุบน้ำเย็นก็ได้ครับผมเช็ดเช็ดที่ ฝ่าเท้าอย่างเงี้ยนะครับผม ฝ่าเท้าใต้ท้องขาหนีบอย่างเงี้ยนะครับผม
อ๋อค่ะ
เพื่อช่วยลดอุณหภูมิเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
คือใช้น้ำเย็นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ให้อยู่ในห้องที่มีอากาศถ่ายเทนะครับผมไม่ใช่เป็นห้องที่ร้อนเกินไปอบอ้าวอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็ไม่อยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะ
ครับจริงๆจริงๆถ้าอยู่ในห้องแอร์ที่ไม่ได้แบบเย็นเกินไปก็อยู่ได้นะครับผมมันจะช่วยลดอุณหภูมิได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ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 อ๋อก็อยู่ได้เหมือนกัน นอนบนพื้นกระเบื้องก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วก็ถ้า สุนัขเป็นไข้ ยังไม่หายก็ควรมาพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมในรายละเอียดต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับผมเพราะว่ากรณีถ้ามีไข้เนี่ยมันมีได้หลายสาเหตุก็คือหนึ่งก็คือ สภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ยมันร้อนจนเขาไม่สามารถระบายความร้อนไปได้หรือเขาไปออกกำลังกายมา
ค่ะ
ใหม่ๆไปวิ่งไปอะไรมาเนี่ยมันระบายความร้อนไม่ทันเนี่ยมันก็ทำให้ไข้ขึ้นสูงได้ หรือแม้กระทั่งการติดเชื้ออย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือภาวะ heat stroke ก็คือ เขาอยู่ในที่อากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยพอมันระบายไม่ทันเนี่ยอุณหภูมิความร้อนเนี่ยมันสะสมเนี่ยทำให้เกิดภาวะ ช็อก ช็อกจากความร้อนได้ก็คือภาวะ heat stroke นะฮะ
อ๋ออย่างนี้ต้องรีบมาพบคุณหมอซะหน่อยนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้
ใช่ครับผม
ค่ะค่ะอ๋อวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
<laughs> ครับไม่เป็นไร
ดีใจที่มาพบคุณหมอค่ะขนมปังไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผ มอือหือ